มาออกแล้ว ขณะนี้วิมลมณีเป็นตัวนำ พิงแอนเจิลเป็นตัวที่สอง เพชรเต็งหนึ่งที่สาม ช็อกโกแลตทันเดอร์ที่สี่ ทองเพิ่มพูนที่ห้าต่อไปเป็นเกตฮาร์ด คอกคได้ที่โค้งไป สาม วิมลมณีเป็นตัวนำเพชรเต็งหนึ่งเป็นตัวที่สองทองเพิ่มพูนที่สาม เกตฮาร์ดที่สี่ คอกกระไดที่ห้าต่อไปเป็นสิริพันธ์คาซิซิโล และ เลดี้วอลสไมล์ ที่โค้งไปสิบออกทางตรง วิมลมณีเป็นตัวนำคู่เพชรเต็งหนึ่งนี่เพชรเต็งหนึ่งเริ่มแรงตรงกลางเป็นตัวนำแล้วนี่เพชรเต็งหนึ่งเป็นตัวนำ นี่เพชรเต็งหนึ่งเป็นตัวนำเกตฮาร์ดที่สอง นี่เพชรเต็งหนึ่งเป็นตัวนำเกตฮาร์ดที่สอง ทองเพิ่มพูนที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้วิมลมณีเป็นตัวนำ พิงแอนเจิลเป็นตัวที่สอง เพชรเต็งหนึ่งที่สาม ช็อกโกแลตทันเดอร์ที่สี่ ทองเพิ่มพูนที่ห้าต่อไปเป็นเกตฮาร์ด คอกก็ได้ที่โค้งไปสาม วิมลมณีเป็นตัวนำเพชรเต็งหนึ่งเป็นตัวที่สองทองเพิ่มพูนที่สาม เกตฮาร์ที่สี่ คอกกระไดที่ห้าต่อไปเป็นสิริพันธ์คาซิเซโล และ เลดี้วอลสไมล์ ที่โค้งไปสิบออกทางตรง วิมลมณีเป็นตัวนำคู่เพชรแตงหนึ่งนี่เพชรแตงหนึ่งเริ่มแรงตรงกลางเป็นตัวนำแล้วนี่เพชรแตงหนึ่งเป็นตัวนำ นี่เพชรแตงหนึ่งเป็นตัวนำเกตฮาร์ที่สอง นี่เพชรแตงหนึ่งเป็นตัวนำเกตฮาร์ที่สอง ทองเพิ่มพูนที่สาม